อ่ะพี่เกดฮะวันนี้ ห้าสิบ ปี Jaspal ฮะ เป็นแฟนคลับ
ค่ะ
Jaspal มานานหรือยังฮะ
ห้าสิบ ปีเหรอคะ ก็เคยเป็น อ่า เป็นหน้าของ Jaspal เคยถ่าย Ad ของ Jaspal เมื่อ เอ่อ
จะนับจะนับปีเลยเหรอฮะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนะ
<laughs>
ปีนี้ปีที่ สามสิบ ใช่ไหม ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว
อืม
ใช่ เคยถ่าย ถ่ายให้กับ Jaspal ก็เป็นสาว Jaspal อยู่ยุคหนึ่งค่ะ <laughs>
แล้ววันนี้ก็เลยมาร่วม celebrate ด้วย
วันนี้ก็เลยทาง Jaspal ก็ ก็เชิญให้เกดมาร่วมด้วยอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าก็เป็นแบรนด์หนึ่งนะคะที่อยู่ได้เป็นเวลายาวนานมาก แล้วก็ แล้วก็ โอ้โฮ มีหลายแบรนด์ที่เป็นลูก ๆ ของ Jaspal นะคะ ก็ ก็รู้สึกดีใจ เพราะว่าเราก็ถือว่าเป็น เป็นไทยแบรนด์เนาะ เป็นแบรนด์ที่ ที่เกิดในเมืองไทยค่ะ
การเติบโตของแฟชั่น
โอ้โฮ ดีขึ้นเรื่อย ๆ ราคาก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ <laughs> ซึ่งมันเป็นอะไรที่เราก็ต้องยินดีกับเขาเนาะ ใช่ เพราะว่า เอ่อ Jaspal ก็จากที่แต่ก่อนนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ ที่เป็น เป็น casual นะคะ ตอนนี้ก็จะ โอ้โฮ มีแบบ มีหลายรูปแบบ หลาย หลาย หลายสไตล์เลย จาก จาก casual ไปถึง chic casual ไปถึง formal wear ค่ะ
อ่ะพี่เกดแล้วก็ช่วงนี้
เสียงเปลี่ยนๆนะ
ดูเสียงแหบๆเปลี่ยนๆอะไรไงครับพี่
คะ ก็ <chuckles> ช่วงนี้มีงาน มีงานบูมเข้ามาค่อนข้างเยอะ เป็นงานแบบ
ช่วงนี้ฮอตเหรอฮะ
เป็นงาน อ่า เวิร์กช็อป สัมมนา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรับบุคลิกภาพ เป็น เป็นงานแบบ empowerment น่ะค่ะ แล้วก็แต่ละบริษัทเขาก็ request การบูมของ ของลูกเกด
พลังเหรอปลุกพลังเลยเหรอ
พลังเพื่อจะ build พลัง ใช่ ค่ะ ก็ ก็เป็น สาม งานติดกัน เสียงก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ ใช่ ก็ ใช้พลังเยอะไปหน่อยอะค่ะ
ช่วงนี้งานเราเยอะใช่ไหมฮะเยอะด้วยงานวงการงานอะไร
ก็สิ้นสิ้นปี สิ้นปีอย่างงี้ เกดก็เชื่อว่าก็จะเป็นสำหรับหลาย ๆ คน ทุกคน อ่า ทุก ทุก เอ่อ ธุรกิจนะคะ ที่พอสิ้นปีแล้ว แล้วก็พอเราเริ่มกลับมาสู่ชีวิตเดิมแล้ว ก็งานก็ อิเวนต์อะไรก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมค่ะ
เลยต้องทำให้ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะพี่เกดไม่สบายระวัง
เอ่อ ก็ดูแลตัวเองเหมือนปกติอะค่ะ ก็ยังไม่ได้แบบอะไรมากมายที่ you know ไม่ได้แบบว่าใส่ mask อยู่อะไร ก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมค่ะ
แต่ช่วงนี้เห็นพี่เกดก็คืองานเยอะก็เลยไม่ได้ไปแบบภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยเลยอยู่ไทยเป็นอยู่กรุงเทพเป็นหลักเลยครับ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้อยู่กรุงเทพเป็นหลัก แต่ว่าก็มี ยังมีไปบ้างอยู่ ยังมีไปบ้างอยู่ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมี มีไปต่างประเทศช่วงนี้ พอ พออะไร ๆ เริ่มเปิด เราก็เริ่มแบบว่าออกจากประเทศบ้างค่ะ
แล้วลูกอ่ะ
คุณลูกก็ช่วงนี้ก็ อ่า โอ้โฮ มีวินัยมาก ช่วงนี้ฝึก ฝึกว่ายน้ำอย่างเดียวเลย เพราะว่าเดี๋ยว เอ่อ ก็จะมีการแข่งขัน เอ่อ ของประเทศอยู่หลาย ๆ หลาย ๆ แมตช์อะค่ะ ก็เลยช่วงนี้เขาก็เลยฝึก ก็เลยพาเขาไปเที่ยวไหนไม่ค่อยได้ เขาไม่ค่อยยอมไป
ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยแบบเห็นแบบภาพครอบครัวอย่างงี้
ใช่ค่ะ ก็ส่วนมากก็จะ เอ่อ ก็ ก็เนี่ย ก็จะอยู่กับลูก ๆ ก็คือทีมลูกเกด หรือว่าทีม Muse แล้วก็ลูกชายค่ะ
ตอนนี้ลูกชายก็อยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
อยู่กรุงเทพ อยู่กรุงเทพแล้วค่ะ
ก็คือย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่หลักที่กรุงเทพหรือว่า
อยู่ อยู่กรุงเทพ กลับมาอยู่กรุงเทพแล้ว น้องเรียน เรียน เรียนที่กรุงเทพแล้วค่ะ
แล้วสามีคนนี้ก็อยู่ด้วยกัน
คะ เขาก็ เขาก็ยังอยู่เมืองไทยอยู่ ค่ะ
อยู่ภูเก็ตหรือว่าอยู่กรุงเทพ
อยู่ ก็อยู่กรุงเทพค่ะ ค่ะ ใช่
ก็คือย้ายมาอยู่กรุงเทพจะเป็นหลักครอบครัว
คะ
ย้ายครอบครัวมาอยู่กรุงเทพแล้วใช่ไหม
ค่ะ ก็ทุกคนกลับมาอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ กับน้องชาย คุณแม่อะไรก็อยู่ ใช่ ค่ะ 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 ก็ เอ่อ ตอนนี้ก็มุ่งทำงาน ใช่ค่ะ ค่ะ ทำงานค่ะ เน้นงานแล้วก็เน้นดูลูกค่ะ
ใกล้เสร็จ
ค่ะ โอเคนะคะ
ได้ครับ